ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เพราะธรรมชาติสามอย่าง ตถาคต จึงเกิดขึ้นในโลก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคต หน้าที่ 15 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 24 หน้าที่ 154 ข้อที่ 76 ภิกขุทั้งหลาย ถ้าธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคต ก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ธรรมชาติสามอย่างนั้นคืออะไรเล่า คือ ชราด้วย ชาติด้วย ชราด้วย มรณะด้วย ภิกขุทั้งหลาย ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้แล ถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้วไซ ตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุใดแล ที่ธรรมชาติสามอย่างเหล่านี้ มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว จึงต้องรุ่งเรืองไปในโลก